เทคนิคใส่บาตรประจำวันเกิดช่วยเสริมมงคลให้ชีวิต อีกหนึ่งเคล็ดลับสำหรับการเสริมบารมีให้ชีวิตนอกเหนือจากการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว การใส่บาตรถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยเพิ่มแต้มบุญ หนุนนำให้ชีวิตประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น และเพื่อให้พิเศษที่สุด การใส่บาตรด้วยของประจำวันเกิด ก็เป็นเรื่องที่ควรใส่ใจเนื่องจากพื้นดวงแต่ละของคนเกิดแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน วันนี้เลยรวบรวมเทคนิคใส่บาตรประจำวันเกิดมาให้ เทคนิคใส่บาตรเสริมดวงมงคลให้ชีวิตสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ควรใส่บาตรอาหารคาวหวานที่เหมาะกับการใส่บาตรคือ อาหารประเภทไข่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ดาว ไข่ลูกเขย หรือเป็นของหวานที่ทำจากไข่อย่างบัวลอยไข่หวาน รวมถึงเลือกถวายหลอดไฟ ไฟฉาย เพื่อช่วยเพิ่มพลังและแสงสว่างให้กับชีวิต เนื่องจากพื้นดวงคนเกิดวันอาทิตย์ ทำบุญคนไม่ขึ้น มักเจอคนไม่จริงใจ เทคนิคใส่บาตรเสริมดวงให้กับชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ควรเลือกใส่บาตรด้วยอาหารประเภทเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ปีก เช่น ไก่ เป็ด หรือปลา ปลาหมึก ที่เป็นสัตว์น้ำ รวมถึงเลือกใส่บาตรของหวานเย็น เช่น น้ำเต้าหู้ น้ำอ้อย น้ำอัดลม นมสด เพราะพื้นดวงคนเกิดวันจันทร์เป็นคนเพียบพร้อมแต่ดวงกุดเรื่องความรัก เทคนิคใส่บาตรเสริมดวงมงคลให้กับชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร สำหรับคนที่เกิดวันอังคารควรเน้นใส่บาตรด้วยอาหารประเภทเส้นต่างๆ และอาหารจำพวกปลา เช่น ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน วุ้นเส้น บะหมี่ ปลานึ่ง ปลาผัดพริก เพื่อต่ออายุให้ยืนยาว สุขภาพแข็งแรงและมีสุขภาพจิตที่สดชื่น เทคนิคใส่บาตรเสริมมงคลให้ชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันของใส่บาตรควรเลือกเป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะเนื้อหมู เช่น แกงหมู หมูทอด ผัดพริกหมู หรือใส่ด้วยผลไม้รสหวาน อย่างเช่น องุ่น มะม่วง ชมพู่ เพื่อให้ชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ผ่านไปได้อย่างง่ายดายและหอมหวานมากขึ้น เทคนิคใส่บาตรเสริมมงคลให้ชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน แนะนำให้ใส่บาตรด้วยอาหารประเภทของหมักดอง ผลไม้รสเปรี้ยว หรืออาหารที่มีสีดำ เช่น เฉาก๊วย เปียกปูน ข้าวเหนียวดำ เนื่องจากมีเทพประจำวันคือพระราหู เทคนิคใส่บาตรเสริมดวงมงคลให้ชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ควรเลือกใส่บาตรด้วยอาหารที่มีรสชาติหวาน เช่น ผัดเปรี้ยวหวาน ผลไม้ หรือใส่บาตรด้วยผักประเภทเถา เช่น แกงจืดฟัก ผักบวบ เพราะพื้นดวงเป็นคนเข้าสังคมเก่ง แต่มักเจอแต่คนไม่จริงใจ เทคนิคใส่บาตรเสริมมงคลให้ชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การใส่บาตรสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ พื้นดวงเป็นพวกสุขนิยม ควรเลือกใส่บาตรด้วยของสวยๆงามๆ หรืออาหารที่มีกลิ่นหอมต่างๆ เช่น ข้าวหอมมะลิ แกงกะทิ มะพร้าวหอม เทคนิคใส่บาตรเสริมดวงมงคลให้ชีวิตสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ การใส่บาตรสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ควรเลือกใส่บาตรพระด้วยอาหารที่ดีต่อสุขภาพจำพวกผัก เช่น น้ำพริกผักต้ม ผัดผัก สลัด เนื่องจากชาววันเสาร์เป็นคนดวงแข็ง เจ็บป่วยยาก การใส่บาตรด้วยอาหารสุขภาพจะช่วยเกื้อกูลให้ชีวิตดียิ่งขึ้น การทำบุญสร้างกุศลนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำบ่อยๆ หากไม่ได้มองในฐานะเสริมบารมี แต่ก็ช่วยฝึกจิตใจ ให้รู้จักมีเมตตาและฝึกการแบ่งปันแก่ผู้อื่นมากขึ้น ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าดีมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามารับฟังด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ